เอามา ก็กราบสวัสดีเพื่อนอีกครั้งนะครับเดี๋ยวเราสู่ช่อง TPGM Channel อีกแล้ววันนี้วันพุธสุขสันต์ประจำ romc หรือว่า Ragnarok Classic นั่นเองนะครับ วันพุธมีอะไรครับแอดแบงค์แน่นอนครับ วันพุธกิจกรรมแมวยูโฟนะครับหรือว่ากิจกรรมแมวต่างดาวนั่นเองนะครับ กิจกรรมนี้ง่าย ๆเลยครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันง่ายยังไงนะ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราดูตรงนี้นะครับรายวันนะครับ จากนั้นก็ให้ดูตรงนี้ไม่ใช่ ตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้ มัน <laughs> ต้องถูกทั้งวันแหละนะครับ กิจกรรมนี้ Big Cat Invasion จะมีทุกวันพุธเท่านั้นนะครับ เวลา สองทุ่มถึง สองทุ่มครึ่งนะครับ เราก็กดจองไว้เลยเลยนะครับ กิจกรรมนี้โคตรดีนะครับ โคตรดีโคตรฟรีโคตรอันตรายนะครับ เพราะว่ากิจกรรมจะเริ่มตอน สองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งนะครับ แต่นะครับในกิจกรรมเนี่ยมันจะมีบอสกับตัวมอนสเตอร์นะครับให้เราตีตัวมอนสเตอร์เพื่อเป็นการเก็บเหรียญเอามากกว่านะครับ มันจะมีตัวแมวเนี่ย เอ่อมันจะมีตัวแมวใช่ไหมในการเป็นบอสใหญ่นะครับ ถ้าเราตีแมวผมไม่รู้ว่ามันได้อะไรนะ ถ้าเราตีแมวแต่เอ่อคนในกิวบอกว่าให้ตีลูกดีกว่า เพื่อเป็นการปั๊มเหรียญเอ่อแมวเยอะๆนะครับเหรียญแมวเนี่ยมันก็จะได้แล้วแต่นะผมไม่รู้นะว่าคนนึงอ่ะปกติถ้ามี damage สูงๆหรือว่ามี เอ่อการปิดเร็วๆเนี่ยมันจะได้สูงสุดเท่าไหร่แต่ผมเคยได้สูงสุดอ่ะเจ็ดร้อยเกือบแปดร้อยนะครับอันนั้น damage ผมยังไม่สูงเท่าไหร่ไงแต่ครั้งนี้ผมจะมาลองวัด damage ดูว่า เออเราไหวไหมนะครับเนี่ยเหรียญแมวนะครับแลกอะไรได้บ้างนะครับเหรียญแมวก็จะได้แลกพวกอันนี้ได้นะครับ พวกเอ่อ เป็นพวกทับนะครับเป็นพวกทับแต่มันไม่บวก status นะผมก็ไม่เข้าใจทำไมมันไม่บวกนะครับปกติมันจะโชว์ status ใช่ไหมใครบอกทีว่าทำไมพวกทับพวกนี้มันไม่บวก status มันเป็นทับเฉยๆใช่ไหม เออนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ มันยังได้เอ่อมันยังแลกในตัวส่วนของ Talent Fruit ได้แลกตัว Colorful Shell ได้ที่เอาไปแลกเอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ไอ้วัตถุดิบในการจับสัตว์แลกเฟืองทองได้ ผมว่าเฟืองทองสำคัญสุดนะ Golden Medal นะครับแลกเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ ถ้าเรามีเท่าไหร่ก็แลกเท่านั้นนะครับแลกหญ้าแมวได้นะครับแลกตัวเอ่อแลกน้ำตาแมวแลกขนแมวหรือว่าแลกริบบิ้นแมวแล้วกันเรียกอย่างนี้แล้วกัน พวกนี้มันสามารถขายได้นะครับ ราคาค่อนข้างที่จะแพงอยู่ใช่ไหมชิ้นละสี่พันนะครับเนี่ยเราก็สามารถแลกได้แลก playing card ได้นะครับ เอาไป อัพนะครับเอาไปอัพในกิลนะครับ Magic Potion นะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่า Magic Potion คืออะไรนะ ถ้าใครรู้บอกทีนะครับ สีย้อมพัฒนาใช้โดยนักเวทกิฟเฟนสามารถนำมาย้อมสีผ้าอาชีพขั้นสูงได้ อ๋อ ก็ไม่รู้มันแปลว่าอะไรนะ ย้อมผ้าเหรอ ย้อมผ้า ก็ไม่เข้าใจว่าจะย้อมไปทำไมนะครับ มันไม่ได้มีความหมายไม่ได้มี status อ่าของรี status นะครับ แล้วก็จะมีในตัวส่วนของพวก เอ่อของพิเศษนะครับ ที่จะไม่สามารถหาได้จากข้างนอกนะเป็นพวกทับพิเศษใช่ไหม ทับหัวนะครับ แล้วก็จะมีนี่หัวอีกอันหนึ่งกระเป๋านะครับ Ignore Defense สาม อันนี้ถือว่าดีนะ เป็นทับหลังที่บวก Ignore Defense สาม แล้วบวก เอ ที เค สาม ด้วย เออ อันนี้ดี อันนี้ดีนะครับ ถ้าใครอยากได้ Ignore Defense นี่ก็จัดได้เลย แล้วก็แลกแมวเนโกะ นะครับ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน กิจกรรมนี้ง่ายมากนะครับ ก่อนจะเริ่มกิจกรรมสักครึ่งชั่วโมง แนะนำให้ย้าย แนวนะครับ มาอยู่แนวเดียวกันนะครับ ก็ channel สามารถดูได้ตรงนี้นี่นี่แนะนำให้ย้าย channel มาอยู่ channel เดียวกับตี้คุณนะครับ ก็แนวกิวผมอ่ะมันอยู่แนวกิวห้าหกใช่ไหม อยู่แนวกิวห้าหก ก็ให้รวมตี้ก่อนครึ่งชั่วโมงก็ได้ เพราะว่าการย้ายแนวมันจะติด delay ครึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าครึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วผมย้ายแนวได้ไหมย้ายได้ครับ แต่คุณจะตีแมวไม่ได้นะ อารมณ์เหมือนติดติด เอ็ม วี พี อ่ะ จะติดเวลา เอ็ม วี พี อ่ะ ก็แนะนำให้ย้าย แนวก่อนครึ่งชั่วโมงนะครับ เออแบบสมมติแบบ ทุ่มหนึ่งมาแล้วเออย้ายแนวให้อยู่ตี้เดียวกับแนวนะครับ แล้วกดออฟไลน์ไปก็ได้ตี้มันก็ไม่ได้หายใช่ไหมล่ะ เออจะได้อยู่แนวเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการย้าย channel สำคัญมากสำหรับในตัวของ Big Cat Invasion ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรออีก เก้า นาทีนะครับ ตอนนี้เพื่อนผมอยู่ไหนหมดเนี่ย เนี่ยจะอยู่ไหนก็ได้นะครับ ไม่สำคัญหรอก เพราะกิจกรรมมันจะเด้งขึ้นมาอยู่แล้วนะครับ ช่วยกันปิด damage เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะว่ามันน่าตื่นเต้นแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ของผมยังไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะ คือยังไม่ได้มีเวลาเล่นแต่ฟาร์มไปทุกวันนะ แต่ยังไม่ได้มีเวลาเล่นเลยนะครับ ใครจะแนะนำอะไรตรงไหนก็แนะนำได้ ผมรู้สึกว่าผมยังตีไม่แรงเลยอ่ะ เออ ยังตีไม่แรงตีอยู่แปดแสนกว่าเองยังตีไม่ถึงล้านเลยของแค่นี้เองนะ คือตีตีไม่แรงเลยอ่ะนะครับ ยังไม่มีการ์ดตัวไอ้ไพโอเนียดาวเลย พิโอนี่ดาวนะครับ คือรู้สึกว่ามันยังไม่แรงอ่ะ มันน่าจะแรงได้กว่านี้ แต่ผมไม่รู้ว่าต้องเพิ่มอะไรนะครับ แล้วก็สมุดยังไม่ได้ทำเลย <laughs> เออ อย่าลืมโฟกัสเรื่องสมุดด้วยนะ สมุดผมกากมากเลยอ่ะ attack สองร้อยเองอ่ะ เออ นักผจญภัยผมก็ยังไม่ได้ทำ ดูดิ นักผจญภัยยังเป็นนักผจญภัยแต่ฝึกหัดอยู่เลย <laughs> ไม่มีเวลาเล่นอ่ะนะครับ เออ ใครมี trick แบบ ใครมี trick แบบเวลาเล่นน้อยๆ แต่แบบว่าทำตัวให้โหดได้ไหม เติมผมก็ไม่ได้เติมอะไรนะ ผมเติมแค่ในตัวส่วนของ เออเขาเรียกอะไรวะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไอ้แพ็ค adventure ธรรมดาเองนะครับ เออ อาทิตย์นี้ยังไม่ได้เติมเลยนะครับ ปกติก็จะเติมแพ็คนี้ไง เออสองร้อยกว่าบาทนะครับ แต่ก็สนุกได้นะครับ นะครับ ก็สนุกได้เนาะ เออสำหรับ romc ไปเดี๋ยวเราไปรอดู Big Cat Invasion กันนะครับ โอเคนะครับ นี่สามที่สุดท้ายนะครับ จะมี warning เตือนแบบนี้นะครับ Big Cat Invasion นะครับ จากนั้นเรากดเข้าไปได้เลย แล้วก็จะเด้งเข้ามานะครับ อยู่แบบไหนก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องอยู่แบบนี้มั้งผมผมว่านะ ไม่จำเป็นต้องอยู่แบบนี้ก็ได้นะครับ มันก็แจ้งเตือนเหมือนกัน แล้วก็กดเข้ามาใน map พิเศษได้เลยนะครับ จากนั้นก็ ลุย นะครับ จากนั้นก็ลุยเลย ตีไหนเอาตีข้างบนเหรอตีข้างบนก็ได้นะครับ เนี่ยมันจะมันจะมีแมวเกิดขึ้นนะครับ เต็มเลยเห็นไหม โยโย่อ่ะแมวยังไม่เกิดเฮียต้องรอสองนาที ตรงไหนวะ เพื่อนยืนไหนวะ เรายืนกับเพื่อน บอสมาแล้วนะครับ บอสมาแล้วนี่บอสจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เราจะยังไม่ตีบอสนะ เราจะตีตัวลูกมันก่อนนะครับ นี่นี่ลูกมันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่จะมี cat เอ่อ strike cat พาโรนะครับ ตัว cat fan แล้วก็ ยู เอฟ โอ cat แต่เรายังไม่ตีนะครับ เราจะตีแค่สามตัวนี้นะครับ เพื่อเป็นการหาเหรียญนะเพื่อเป็นการหาเหรียญ เหรียญมันก็จะเข้าตัวเราเรื่อยๆเลย บอสเนี่ยเขาจะน่าจะตีประมาณสิบนาทีสุดท้ายใครช่วยบอกทีดิว่าไอตัว ไอตัวบอสเนี่ยมันตีแล้วมันได้อะไรนะครับเพราะว่ามันมันต้องได้อะไรบ้างสิ ใช่ป่ะมันต้องได้อะไรบ้างสิในการตีบอสอะ ลุยครับเราลุยทุกคน ก็ปล่อยตี auto ได้เลยนะครับชิวๆเนาะปล่อยตี auto ได้เลย วานิลาแพ็กเกจอีกไม่นานจะโดนพวก Big Cat ครอบครองแล้วนะครับถ้าเราตีถ้ามีคนถ้าในแต่ละแนวนั้นนะครับมีคนตีตัวบอสกิจกรรมก็จะจบทันทีนะครับเพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้ตีบอสนะครับแนะนำให้ฟาร์ม ให้ฟาร์มไปก่อนนะครับนะให้ฟาร์มไปก่อนถ้าเผลอมีคนเผลอไปตีบอส Big Four เนี่ยมันก็จะจบอีเวนต์เลยนะครับมันก็จะเป็นอะไรที่เหี้ยมากๆนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบตีบอสนะเอออันนี้คือข้อควรระวังนะครับ อ่าเขาตี Big Cat จะแตกแล้วเขาตี Big Cat ใกล้ตายแล้วนะครับ Big Cat พอ Big Cat ตายปุ๊บก็จะจบเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นบอสใหญ่นะนะครับทำไมเขาตีไวยังวะเหลือตั้งครึ่งชั่วโมง ทุกคนแย่งตี Big Cat นะครับสงสัยอยากได้ของอะเนาะ เว้ยเอ้ยรีบตีไปไหนวะ ยินดีด้วย Big Cat เริ่มตายแล้วครับนักผจญภัยไอซิส เอ เอส ดี นะครับ อ่า Big Cat จบเรียบร้อยนะครับตายแล้วนะครับ มึงรีบตีอ่ะไอ้เหี้ยเหลือเวลาตั้งเยอะ แล้วก็ตีต่อไปนะครับจนกว่าแมวมันจะหมดนะเพราะแมวมันก็หมดแล้วหมดเลยนะ เหลือตั้งครึ่งหนึ่งเนี่ยเหี้ยแม่งรีบตีอ่ะสงสัยอยากได้ของนะ เออ เวลาเช้าแทนเลย รีบตีซะเลยเกินนะครับมันได้อะไรวะบอกทีนี้ไอ้ถ้าตีตัว Big Cat เอ็ม วี พี ได้เนี่ยมันได้อะไรวะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรม Big Cat Invasion นะครับมีเฉพาะวันพุธเท่านั้นนะครับทุกคนอย่าลืมสมัครแล้วก็ไปจอยกันด้วยนะครับ Big Cat Event ได้เหรียญ Flora Coin นะครับเหรียญ Flora Coin เนี่ยสามารถเอาไปกดใช้ได้เลยนะครับกดใช้ได้เลยเนาะก็เอาจริงๆแลกเฟืองทองคุ้มสุดแล้วมั้งในนี้นะครับไม่มีอะไรคุ้มกว่าเฟืองทองแล้วหรือว่าทุกคนอยากจะแลกในตัวส่วนของเอ่อของฝังสมุดก็ได้นะครับแอดแอดเราแลกของฝังสมุดดีไหม สองพันห้า อืม แต่ก็อยากได้เฟืองมาใช้อ่ะนะครับอยากได้เฟืองมาใช้อ่ะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับเก็บไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวก็ต้องมีคนมาบอกแน่เลยแอดแบงค์ทำไมไม่แลกเฟืองครับทำไมไม่แลกนู่นไม่แลกนี่ครับตอนนี้ผมต้องรีบทำสมุดไว้เพราะว่า เอ่อ damage มันไม่ขึ้นนะครับต้องรีบทำสมุดให้ไวเลยนะครับก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเจอกัน คลิปหน้า bye bye ครับทุกคนมึงมายืนบังกูทำไมเนี่ย